สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ ตอนแลงๆจ้ะนัดทีมงานไว้มากินข้าวแลงพี่ นี่จ้ะเมนูเฮา เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาดุกจ้ะพุ่น ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกน้ำโขงจ้ะตัวนี้3 กิโล แม่น้องไผ่สั่งเบิ่งแล้ว แต่ก็มีปลากดคั่งจ้ะ ตัวละโลนี่ล่ะ สิเฮ็ดเมนูหยังล่ะพี่น้องบัดนี้ แม่น้องไผ่ว่าสิลาบจ้ะลาบปลาดุก ลาบคือทาง บ้านแม่น้องไผ่นี่ล่ะ ย่างแล้วก็ลาบจ้ะ โอ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ย บ่เคยเห็นปลาดุกใหญ่ปานนี้ ถือกันมองบ่าวแอจ้ะ แม่น้องไผ่ก็สิตัดเป็นท่อนแล้วไปย่างจ้ะ คันบ่ตัดมันยาวโพดเนาะเตามันสั่นจ้ะ ตัดเป็นท่อนก่อน เฮ้ย พี่น้อง บ่าวแอเอาขึ้นมาแม่น้องไผ่ว่าแม่นปลากดคั่ง เบิ่งคักๆแล้วแม่นปลาดุกจ้ะ หัวมันนี่สิเอาไปต้ม ต้มกับปลากดคั่งนี่ แต่แม่น้องไผ่ตัดเป็นท่อนก็จ้ะตัดแล้วก็สิไปย่าง เสียงลมวือวือมาแต่ว่า ฟ้าบ่มืดจ้ะแต่ว่าลม นี่คั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถาดใหญ่หนึ่ง นี่เฮาสิต้มยำจ้ะ นี่สิย่าง ลาบ สองชิ้นเต็มเลยพี่น้อง เต็มเตาเลยจ้ะ ชิ้นที่สามขึ้นบ่ทันได้ สิเอาข่ามาปิ้งนำจ้ะ ปิ้งข่าฟักใส่หอมๆโอ้ย ตัวใหญ่คักเลยพี่น้อง ย่างไว้นี่ก่อน มันหอมๆ ไปหาเก็บผักกันจ้ะ ฝนตก <laughs> ฝนดีพี่น้อง ฝนดีเก็บผักใส่นี่จ้ะ ไปกินกับลาบ เกิดเองจ้ะนี่บ่ได้ปลูก เก็บบักเขีย พาไปเก็บผักติ้วจ้ะ ผักติ้ว นี่ ผักติ้วแม่น้องไผ่ เก็บไปกินกับลาบ กระสังปลาบ่าวแอจ้ะ นี่ เหลือแน่ บ่แม่นเหลือดอกอัน ยกสะดุ้งจ้ะยก ได้แล้วเราก็มาใส่กระสังไว้ ผักเม็กจ้ะผักเม็ก กินกับป่นกุ้ง กินกับลาบปลาก็ได้ โอ้ฝนกำลังตกจ้ะ ฝนตกลิ้น ปะ นี่ต้นบักพริกจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องไผ่สิย้ายออกอยู่ มันอยู่ไกลไฟโพด หน้านี้อีหยังก็เกิดไวจ้ะ ย้อนถิ่มไว้ซื่อๆก็เกิด ในบักพริกมันเหี่ยลง โอ้ย ลกเอาโลด นี่ ย้ายไปปลูกหม่องใหม่ เริ่มแหมแล้วจ้ะเริ่มสิสุกแล้ว เอาทางท้องใส่ หอมห่วยห่วยแล้วพี่น้อง สุกแล้วจ้ะ แม่น้องไผ่สิแกะเอาเนื้อ แกะเนื้อแล้วเราสิไปฟักจ้ะ เนื้อก็หลาย ยังอีกชิ้นหนึ่งจ้ะกำลังขึ้นย่างอยู่ แม่น้องไผ่เตรียมเครื่องจ้ะ หั่นเครื่องไว้ นี่ ใบผักหอมแม่น้องมิวเอามาให้จ้ะ ผักซี่จีน กับหอมเปรย์ หัวหอม กระเทียม นี่ลูกโดดจ้ะเก็บสดๆจากต้น ผู้ใดกินถึกลูกโดดนี่โอ้ โดดลงไป เครื่องสมุนไพรเน้นๆจ้ะ ว่างั้นแม่บ้านบ่าวน้อยเราก็ออกมาจากสวนแล้วมาส่องเบิ่งจ้ะ ไปอาบน้ำก่อนพะนะ ไปหยอดน้ำกรดให้บ่าวน้อย แม่น้องไผบ่ทันขวมน้ำให้บ่าวแออยู่ พี่น้องได้ถาดหนึ่งรถฟักจ้ะบัดนี้ อันนี้ออกกัน เพิ่มพลังไปนำจ้ะ ไปกินน้ำแล้วก็ชื่นใจละพี่น้องฟักเทียละน้อยจ้ะแม่น้องไผเปลี่ยนใจแล้วจ้ะสิก้อยใส่บักม่วงพุ่นน่ะบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องหลายคัก
โอ
ว่าสิ้ก้อยใส่บักม่วงไงแม่น้องนุ่นมาแล้วมาทางพี่
อ๋อกองทางนี้
<laughs> แม่น้องนุ่นไปอาบน้ำมาแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยก้อย
พุ่นน่ะ เฮาก้อยใส่บักม่วงเนาะเฮ็ดคือยำนี่แหม
ปลาดุกบ่ ใส่มะม่วง บ่เอาหมกสุกบ่น่ะ
บ่สุกเด้
โอ้เป็นจะเป็นเรื่องบ่
บักม่วงอันแจ่วขมิ้น
โอ้
หมู่ผู้ซอยมาไป
อัน
ซิมเบิ่ง
เพิ่นอันนั้นอยู่เพิ่นนั้นสุ่มผู้หมู่อยู่ที่แต่ก็ต้อง
บ่ส้มเนาะ
อืมบ่ต้องใส่ไปยาจิใส่บ่
บ่ใส่ก็ได้มันบ่ส้ม
อืมแบบเขาใส่มะนาวใส่มะนาวก็ได้ใส่มะนาวแล้วเขาใส่อันแบบเขาก้อยอัน
แม่ครัวเฮามาฮอดแล้วจ้ะ แม่น้องนุ่นที่เป็นผู้คน
ชูรสใส่
ชูรสลงไป พริกขั่วใหม่ๆจ้ะ
หอมหอม
ใหม่ๆสดๆ ปลาแดกลงไปจ้ะ ข้าวคั่วบ่ทันได้ใส่อยู่
แต่เอาเครื่องนั้นใส่ก่อน
<laughs> ว่ามันลืม
บ่ เครื่องนะคะคนให้มันอัน คาใส่เลยบ่
ใส่เลย ข่าเฮาเผาไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ลงไป ก้อยเด้อจ้ะบัดนี้ เปลี่ยนจากลาบมาก้อย
เป็นเนื้อปลาได้ก็เยอะเนาะ
แต่คนไทยเพิ่นก็สิเอิ้นยำจ้ะยำใส่บักม่วง
ยำปลาดุกฟูนั่นเนาะ
มีบ่ฟู
เออ เอาห่วงใส่ ห่วงใส่ ใส่หมดเลยนะแล้วว่ามันให้
ใส่เลย หมดเลย ม่วงลงไปจ้ะ โอ้ หอมเลยเด้อพี่น้อง หิวข้าวเลยเด้อบัดนี้หอมห่วยๆแต่ว่าเหลืออีกเมนูหนึ่งจ้ะต้มปลา ต้มยำปลากดคัง น้องนนท์บ่ทันใส่น้ำปลาอยู่
ยังชิมก่อน ก็คั่วไปเลยนะ
ใส่เลย ข้าวคั่วกระตำใหม่ๆ หอมๆ ใส่ลงไป ใส่ข้าวคั่วแบบหอมคักเด้อบัดนี้
หิวข้าวแล้วเด้อบัดนี้
หอมแล้ว
อ่ะ
เอาพี่น้อง สุดท้าย หอมลงไป โอ้ได้เครื่องกะละมัง จิ้มแล้วบ่ เอาลูกโดดน้ำมา
อืม
เป็นไง
สุดยอดสุดยอด
โอ้มาเด้อจ้าบัดนี้ ไปเบิ่งหม้อเฮาทางพี่จ้านี่
กำ ลังหิวข้าวพอดีค่ะ
<laughs> นี่หม้อเฮากำลังเดือด ต้มยำจ้ะ เอาเครื่องเฮาลงจ้ะ ข่าตะไคร้หัวหอม ใบบักกูดลืม พี่น้อง
ใส่ทีละ
อ้าว บ่าวแอคือมาจังสันพี่น้อง เทิงหาบเทิงขี่รถ
โอ้ นักพี่น้องนัก
เป็นจั่งใด
โอ้ทีมงานบ่ทันมาบ่
มาแต่แม่น้องนุ่น
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้หาบมาเลยพี่น้อง
เอา บ้า แม่น้องนุ่นมาเบิ่ง
ปลาโอ้ยปลาหยัง
นำก้นบ่าวแอ
กะละมังเอามาใส่ครับ
ปลาเติงปลาเติง หางแดงไหม
โอ้
โอ้ยตอนนี้ โอ
โอ้้พี่นาง
หางแดงบ่หางดำเนาะปลาอะไรปลาเพี้ยเหรอ
ชก
โจ๊ก
โจก เดี๋ยวไปเปิดไฟกัน
โจ๊กเนาะ
โอ้ปลาโจกพี่น้อง
โอ้
สามโต
สาม
สามโตเอฟเอฟเลยพี่น้อง
โอ้ยมื้อเช้านี่ปลาฝไหลคือหยังวะ
อืม
ดุดซ้ำ ตกใจอย่างจี้ไปจับห้างมันนะนึกว่ามันงดปลาแค่
หลุดปุดเลยค่ะป่ะ
ปล่อยไว้โอ้ยนี่ครับ
ยกให้เบิ้งนะบ่าวแอ
อันนี้ปลาอันปลาโหตัวนั้น
ฮะ
จกเกียบ จกโบราณ จกห้างดำ จกแหลม
โอ้
มาแหลม
อันนั้นกระโหพี่น้อง
มัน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 
โอ้ งาน
หม้อเดือดแล้ว
เอา
เอาปลาลงจ้ะ
อันนั้นมาให้แต่ ผักชีโอนี่ก็ได้
ต้มปลากดทั่ง เดี๋ยวยับออกไกลๆกัน
น้ำฮอนอีอัน เอาโอ้ย อึ๊บ
หัวปลาใหญ่ เรียบร้อยจ้ะ รอหม้อเดือดบัดนี้ ได้เวลาปรุงเครื่องจ้ะชูรส เกลือลงไปจ้ะรสดีลงไปแล้ว โอ้พี่น้อง ใส่ปลาแดกพอหน่อยซอยเดิมแห่งสิคักเด้เนี่ย
แซ่บ
ปลาแดกบอง บ่มีจ้ะ
แซ่บนัวเนาะ
แซ่บนัวใส่ต้มยำ
พริก
พริกลงไป อย่าลืมล้างมือล่ะ
<laughs> มือสดๆนี่เลย เอาซิมมือก่อนนะ
ซิมกันนะ
อืม
สุดยอด
เย็บเย็บเยี่ยม
หอมลงเฮากับปรุงได้เลยจ้ะบัดนี้ ได้เวลา ปรุงหม้อไว้แล้วจ้ะ ตั้งนี่ หม้อเตากระแตก
เออ
นึ่งข้าวจ้ะบัดนี้ นึ่งข้าวฮ้อนๆรอ เป่าหน่อยลุงใหญ่กรีดยางกันอยู่
ก่อนโอ้
ทีมงานมาครบแล้วจ้ะบัดนี้
อาบน้ำก่อน
ได้เวลาเสิร์ฟ
ไม่ต้องรีบเด้อ
<laughs> เข้าไปรีไอ้
เออ ผมกินอีค้อม
อย่าดื้ออย่าดื้อ
โอ้ที่
ฝ่ายละคนกินไปบ่กินเพื่อเข้าอยู่ปันน้อยหนึ่งคนนี้ไปทอดไข่กินซะ
ท้องเอาอันนี้โลอันนี้น่ะ
ก้อยปลาจ้ะ ไม่ได้เก็บกระโปรง
เออลูกโดดอะเนาะ
ปืนมันจะแบกลักลงไปก่อนนะปืนนะ
เอา ไปเอามา เสื้ออยู่นี่เป็นอะไร ไม่ได้ไปทางนั้นอยู่
เห็นแล้วนั้นเนาะ เห็นน้ำยาข้าวปุ้นน่ะเนาะตัวใหญ่ๆ
เสื้ออยู่หันซ้ำลัก
เนาะเป็น
นั่น
ปลาดุกอะ
แซ่บ
ก้อยก่อน
เสื้อเก็บลัก
ก้อยลาบเอาอันอโซกเอาใส่ก่อนนะ
แม่บอกขึ้นนะโซโล่ลงนะเออได้มันค้างหันไปเอาท่านใส่ชันเรียบร้อยเข้าสำรอง
สามจานก่อน
ลาบเอาเอาเนาะปะ
สามก็พอแล้ว
โอ้ย
เอาที่ปิดไว้แม่งอันนี้ลง
ไปแล้วไป
หัวเขานะ
ต้มจ้ะ
ยิ่งอ่ะจังแมนแท้แล้วว่ามันเนี่ย ไปลงไปมัน
หัวปลาดุกจ้ะเนี่ย
ฮึกลงอ้าวไปมันจันแล้วมันเสื้อมันลันนั่นน่ะ โอ้ยว่ะ
มีปรากฏคังด้วย
ว่า ตันบึ้นเนาะว่าโทปานไหนถึงได้ว่า
ต้มยำปลากดข้างจ้ะ
แม่ได้แท้
ไปผู้เสิร์ฟ <laughs> เหมียวถอยเลยเหมียว
ออกมา
โอ้ เอออันนั้นน่ะ
ถ้วยที่สองจ้ะ
คิดถึงเก่าเลยนะ มันต้องไปแกมันฟูขึ้นแล้วเด้
ฮ้อนๆพี่น้อง
มันฟูแล้วมันน้ำ
เมื่อวานนี้มันเลือกเป็นว่าอยู่เต้าเขาขัดคานนั่นเขาขับ
ไปว่าไปบน
สามบ่ปะ
สาม
อายุเท่าไหร่มันขึ้นบ่
ตื่นมาได้จ้ะ
นะ
ตื่นคนบอก
เหลือเห็นลาบปลาดุกอ่ะ โอ้ใส่มากัน อันมะม่วงเฮิม มีมะม่วงดิบหรือส้มส้มส้มมะม่วงนะโอ้ขัด
ต้นเจ้าว่าสิพาข่อยไปต่อยข่อยย่างไปยังบ่มีจักหน่อย
โอ้ยมันหล่นเบิดแล้วเนาะ
แล้วแม่ยังฟ้ากันมือสาระก็ต่อยไป
มันล่นหมดแล้วนั่นน่ะ
มาพี่น้องลาบปลาดุก3 โล ปลาดุก3 โล
ไปได้เลย
มันจะสะอ่อนเนาะ
มาไอ้
จะมักน้อยๆนี่บ่คืนมันได้ ได้อร่อย
สุ่มเด็กกันจักหน่อยหมุนเนี่ยผมมันยังคิดอย่างกัน แต่ปานนั้นนะผู้ซอยบอลมาอยู่ครับบอลครบ ติดงาน
ค่อยเป็นได้มื้อนี้นะบ่ค่อยออก
งานสีดำอยู่
ได้มือแล้ว
ไม่ยังบอก ไม่ยังบอกต้องหูไม่ยังบอกนะ
ไม่มืออ้วกบอก
ไม่ยังบอก
ปาดโถ
ก็แล้วแต่คิดเอาเนาะแต่น้อยเนาะ
มันต้องเจอนาน
แต่บอก แล้วแต่คิดเอา
มันต้องหล่นแล้วแหละ
แต่บอก
คิดมื้ออื่นนี้อาจจะไป
ก็แล้วแต่
อืม
ก็แล้วแต่นะแต่น้อยเนาะ คิดเอา
ว่าปรึกษาก่อนแล้วมื้ออื่นนี้จังน้อยๆไป
บ่คุ้มค่าเมื่อยเนาะบ่ออก
เบิ่งรอบนี้อย่างแต่ใหญ่เด้อเบิ่งเอา
ยืนถึงวันน่ะ
ถ้าใช้เพื่อนนะ
ไอ้
อยู่มาหาไอ้ไง
เดี๋ยวยืนเอาเจ้าว่า
ฮอดฮอดเดี๋ยวเนี่ยดีอะไร เนี่ย
เข้ากันแล้วก็ใบตุ่มเนาะ
ไอ้บ่ได้บอกต้นจริงใส่มัน
เด้อพี่ต้อม พี่ต้อมเล่าทุเรียนมาอ่างมั้ง เอาบักมีอ่างแล้ว
นกเรียกแก้วเบียร์ให้เบิ่งมาเลย คิดว่านกแก้วเบียร์ตัวดีต้มหมก
ทำยังไงนะ
ยังหลายอยู่เด้ใน ซ้
เราเคยกินกันแล้วลาบปลาดุกอ่ะมันมีกินได้เหรอ
ลาบมาไม่มีทำยังไง น้ำต้องไม้ใส่ เปรี้ยวๆนี่มันออกซื่อ
ผักขาใช้ลายไม่น้ำหมักกัน หอม
ๆราคาใส่หอมๆโอ้3 โลเนาะ
ทุเรียน
ำเมาแอร์ไพ่ขึ้นมาว่ามัน
ข้างแดง
กดข้าง เอาออกมามันปลาดุก
โคตรโถเลย
รัสเซียเนี่ยเนาะมันเป็นไง
ไข่บ่ติดไข่บ่
บ่ใคร
ถึงบ่ายโมงคือว่าที่จะไปอ่ะ
เหนียว
ขึ้นมาเมื่อยแรงนั่นล่ะ เมื่อยเฮ็ดลูกไก่ก็เฮ็ดกับเมื่อยแม่งเฮ้ยปะ
โอ้ขึ้นมาบายนะฮะ
ตื่นทันเหือผดเอามาไฟดับด้วยนะฮะจุ่มเอ้ยว่ะ
ไฟดับเด้คนซ่อมไฟอยู่โหงนี่
9 โมง
ช่วงเช้ามันขึ้นมาหันมาพอดี ช่วงเช้าน่ะ รถสองดับอีกอ่ะ
มันมาน้ำมันดับ ก็เสื้อว่าแดงตัดไผ่อยู่แต่มันแบตครับมันหัวซับอยู่ ติดอยู่นะ เมื่อมาปุ๊บ ไผ่บะหมี่มันนะ ดับไหม ได้ตกไปนี่ประมาณดับ มา
โอ้แซ่บกินกันหลายคนพี่น้อง
แม่มอตะแหลงนะวันนี้
ยังไงก็ฝากติดตามได้เด้อครับเด้อบ่าวแอร์ลูกน้ำโขง ว่าจะได้บ่สุภาพภาพใดอัน บ่สมควรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับนอนหลับฝันดีสุภูสุขคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ